สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พอพารวย พบกันเช่นเคยครับ แนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ พบกันวันนี้ในรอบของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันจันทร์เนาะ วันเริ่มต้นสัปดาห์ สุดท้ายของเดือนแรกปี หกห้า นะครับ ยังไงก็มาพบในทางกันเช่นเคยครับ ในรอบวันจันทร์วันนี้นะครับ มีลาวพัฒนานะครับ สาวกสาวฝั่งโขงก็พร้อมหรือยังครับ เติมเครดิตให้พร้อมเด้อ ก็ไปเฮงไปปังลาวพัฒนาด้วยกันเนาะ ก็จะพบแนวทางครับ เรามาสรุปแนวทางของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ วัน ยี่สิบสาม นะครับ หวยวันอาทิตย์นะครับ ก็สายเบิ้ลก็ผิดหวังนะครับ ว่าเบิ้ลไม่มาเลยนะครับ สำหรับวันอาทิตย์เนาะ ฮานอยเฉพาะกิจครับ บนมา สี่แปดศูนย์ ล่างมา หกสาม นะครับ สี่แปดศูนย์ นะครับ แปดศูนย์ศูนย์แปด มาตัวกลับเนาะ ส่วนเด่นเบิ้ล อ่า เด่นรอบก็มาศูนย์นะครับ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษครับ บนมา เจ็ดเจ็ดสี่ แม่มาเบิ้ลหน้าเนาะ สายเบิ้ลก็หลุดไป ล่างมา สี่สอง ครับ สี่สอง ไม่วางวันนี้ แม่เห็นไหมฮะ สี่สอง เนี่ยมาแล้วนะ นะครับ คู่เด่นนะครับ คู่เด่นรอบเข้าเจ็ดนะ เจ็ดมาอยู่นะ เจ็ดสี่สี่เจ็ด เนาะนะครับ ก็มาตัวกลับครับ สี่เจ็ด มาตัวเน้นด้วยนะ ก็เห็นกระปังไปนะครับ คนที่ติดตาม ถัดมาเป็นฮานอยรัฐบาลครับ หรือฮานอยปกตินะครับ บนมาหามครับ สามแปดสาม เนาะ ล่างมา เก้าหก โอ้ ไม่วางไปลบออกหมดเลยนะครับ เก้าหกแปดสาม ลบทิ้งหมดเลยมาลงใหม่ เอ๊ะ ไม่น่าเปลี่ยนใจเลย อ้าว มีเข้ามีหลุดเนาะ ฮานอยปกติก็หลุดครับทั้งล่างทั้งบนเนาะ แต่เด่นรอบนะครับ เด่นรอบมาเก้าเนาะ สายรูดก็น่าจะพอไปได้อยู่นะครับ ถัดปิดท้ายด้วยฮานอย วี พี ครับ บนมา ห้าสามหก ล่างมา สี่หนึ่ง สามหก ไม่วาง แต่ให้เด่นหกไว้นะครับ ให้เด่นหกไว้นะครับ สายรูดนะครับ สายรูดสายวิ่งก็น่าจะรอดอยู่ครับ ส่วน สี่หนึ่ง ก็มาตัวกลับตรงๆ เอ้ย มาตัวเน้นตรงๆเลยนะครับ สี่หนึ่ง นะครับ มาตัวเน้นให้เนาะนะครับ ฮานอยรอบ ยี่สิบสาม ก็ยังเฮงยังปังอยู่นะครับ ก็แสดงความยินดี เอฟ ซี ที่ เฮงที่ปังเนาะนะครับ ก็มาพบแนวทางของรอบวันจันทร์นะครับ รอบวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ พร้อมกับหุ้นรอบต่างๆเนาะ อย่าลืมนะครับ ทั้งสูตร ในตารางและนอกตารางนำไปจับหุ้นรอบต่างๆได้เลยนะครับ ตั้งแต่เช้านี่นะครับ จันทร์ก็จะมีหุ้นเช้าเนาะนิเคอิห้างเส็งจีนนะครับ แล้วก็มีหวยรอบต่างๆเช้าไม่ว่าจะเป็นจีเอ่อไม่ว่าจะเป็นฮานอย หรือไม่ว่าจะเป็นลาวรอบต่างๆนะครับ ก็ยังมีให้จับจองกันนะนำตัวเลขไปใช้ครับ เช่นเคยครับ <coughs> เลขสูตรวางให้ครับ ส่วนเบิ้ลเนาะ เบิ้ลนี้ ครับให้เลยกัน สี่สี่ ครับ สี่สี่ แล้วก็ เจ็ดเจ็ด เก้าเก้านะ นะครับให้สดๆเลยนะครับ สี่สี่ นี่ก็ มีแนวโน้มอยู่นะครับ <coughs> เลขสูตรวางให้ครับจับวินได้นะครับถ้าสองตัวสามตัวจับวินได้เลยนะครับ เด่นเบิ้ลก็วางให้เนาะชื่นชอบก็ตามสาวกเบิ้ลเนาะ ส่วนเด่นรอบครับก็วางให้อย่าลืมนะครับ จับวินคู่เด่นรอบได้เลยนะครับชื่นชอบตัวไหนได้เนาะห้าศูนย์ห้า สี่สองห้าอะไรเงี้ยนะฮะ รวมไปถึงวินเลขสูตรนะครับตามที่เคย แนะนำไว้เนาะก็มาแทบทุกวันนะครับ วันที่เข้าสองตัวก็ทุกวันแหละครับแต่เข้าสามตัวนี้วันเว้นวันอยู่นะนะครับจับวินเลขสูตรตัวที่ชื่นชอบตัวที่เน้นให้นะครับ ที่แนวทางที่ใกล้เคียงเนาะยังไงก็ลืมอย่าลืมใช้ดุลพินิจของท่านดูนะครับประกอบกับเลขเด่นรอบแล้วก็ ตัดสินใจนะครับชื่นชอบตัวไหนก็เลือกจับไปใช้งานได้ ลาวพัฒนาเหมือนเดิมครับวางไปสี่ชุดนะครับพร้อมกับ ชุดสามตัวนะครับวางไว้ ก็อย่าลืมนะ ตัดเล่นสองตัวด้วยนะครับ สาวกลาวก็อย่าลืมนะครับแทงสาม กดสามกลับไปเลยนะครับ ส่วนสองตัวก็ตัดเล่นตามชื่นชอบเนาะอ่ะก็ยังไงก็หวังว่า จะเฮงจะปังนะครับ ส่วนในหวยรอบเช้าๆว่าจะเป็นหุ้นก็นำเลยครับในตาราง แล้วก็ชุดนอกตารางที่จะวางให้ในกลุ่ม วี พี ก็นำไปจัดได้เลยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นทั้งพอพารวยนะครับหรือทั้งใน Facebook เนาะหรือในกลุ่ม วี พี เราก็ดีนะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดวิวครับผม ขอให้ เอฟ ซี ถูกหวยรวยเงินทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ